พูดถึงวันนี้นิดนึงค่ะบรรยากาศวันแรกการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อหน้าทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะแต่ละคนเอาทีละคนเอาทีละคน
ทีละคนลูกอาแพรวก่อน
โอเคก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจเอ่อมาก ๆ ที่ลงมาแล้วก็เห็นทุกคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ เป็นภาพในฝัน แล้ววันนี้ฝันก็เป็นจริงแล้วอีกหนึ่งขั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เอมมี่ลูก
ค่ะ ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ but if you're nervous, that means you care, and I really care, and and thank you for all the support today. จริงๆ พวกแฟนๆเอมมี่ทุกคนนะคะ I love you guys so much and I appreciate your support นะคะ
อาแมนด้าลูก
ค่ะ ก็ตอนแรกตื่นเต้นมาก แต่ พอเดินออกมาแล้วเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเชียร์แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า calm ลงนะ เพราะว่ามันคือแรงแรงบันดาลใจที่จะสู้ขึ้น สำหรับทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เครียดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่เคยประกวดแต่เหมือนตอนด้าบอกนะคะคือเดินออกมามันรู้สึกว่ามันมีสิ่งชีวิตที่เห็นคุณค่าของเราจริงๆก็ประทับใจมากค่ะ
วีนาก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตอนออกมาแล้วก็ได้ยินเสียงแฟนๆตะโกนดังมากๆเขินมากๆแล้วเพื่อนๆทุกคนก็แบบเฮกันปรบมือกันพร้อมที่จะเดินออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะวีนาก็รู้สึกขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับเวที Miss Universe Thailand แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนเลย
อ่ะกับความช็อกวันนี้ค่ะ กับแฮชแท็กที่มาแบบ มาไม่ทันตั้งตัวเป็นยังไงบ้างสาวๆเตรียมตัวทันไหมหรือว่ากดดันแค่ไหน
Challenge หมายถึง keyword ใช่ไหมคะ อ๋อ keyword keyword
keyword คือ challenge
challenge อะ
อ๋อ
อ่า
รู้สึกว่าจริงๆเราก็ไม่รู้มาก่อนเลยเนาะ
ใช่ใช่
แบบแป๊บเดียวว่าจะต้องมีการตอบคำถาม keyword สามสิบวินะคะก็จริงๆที่เห็นแฮชแท็กแล้วตกใจมาก
เหมือน keyword มันยากขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ย รู้สึกได้เลยนะคะ
ใช่ใช่
ก็จริงๆตื่นเต้นดีนะคะ ก็รอเหมือนว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เลขมันจะมาลงที่เรา แต่ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆตอบได้ดีกันทุกคนเลย
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สนุกนะคะ แล้วก็ entertain แล้วก็อืมก็จบท้ายด้วยหนูกับเฌอเอมเลยเนาะ
ใช่
No pressure ค่ะ
ก็ตื่นเต้นละค่ะ ตกใจนิดหน่อยแต่ว่าคือดีที่เรารู้ได้ทำใจกันมาก่อนหน้านี้แป๊บนึงแต่ว่าก็ไม่นานนะคะ แล้วถือว่าวันนี้เห็นเพื่อนๆทุกคนก็ถือว่าทุกคนทำได้ดีมากๆ ก็
ใช่ค่ะ
เยี่ยมยอดมากจริง
ปีนี้คนมองว่าการคัดเลือกกติกาจับมันโหดมากโหดกว่าทุกปี สวยอ่าเขาเรารู้สึกไงบ้างสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสมองเลย
ถูกต้องค่ะคำนั้นเลยค่ะ สวยอย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยวนี้นางงามต้องเป็นอับดุลค่ะถามได้ตอบได้
จริงค่ะ
ให้เราต้องอ่านข่าวสังคมหรืออ่านข่าว ที่มันเป็นเกี่ยวกับ
ความรู้รอบตัว
สังคมมากขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
ต้องค่ะ เพราะว่าผู้หญิงยุคใหม่เนี่ย เขาต้องการคนที่เป็น leader คนที่รู้ทุกอย่างแล้วก็สามารถ
อืม
inspire และ empower คนอื่นได้ค่ะ นั่น Miss Universe
การการที่เราได้รางวัลนี้มาค่ะ มันเลยมองว่าแบบเราอะนอนมาแล้วห้าคนนี้ตัวเต็งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราก็คุยกันบ่อยนะคะ
อืม
เรื่องเราเป็นตัวเต็งทุกคนก็บอกกันว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้กดดันในส่วนนี้เรากลับสร้างมันเป็นพลังให้กับตัวเองนะคะในการผลักดันทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างให้ดีขึ้นทำทุกวันให้ดีขึ้น
อืม ใช่
แล้วก็เต็มที่กับทุกวันให้ยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกเช่นกันนะคะ ที่เป็นพลังที่สำคัญเลยที่ทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้ด้วยกันค่ะ
ตัวเองนะคะเอาทีละคนเลยลูก
ค่ะ ก็มัน challenge มากกว่าค่ะ คือเอมคิดว่าไม่ใช่แค่มีสมองนะคะ นางงามตอนนี้ต้องมีสติค่ะ
<laughs> จริง <laughs>
ค่ะ ก็สำหรับแรงกดดันก็อยากจะเอามาเป็นแรงผลักดันอะไรที่เรากดดันไปก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มพรุ่งนี้ใหม่มันเป็นวันใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ แรงกดดันนะคะก็เป็นแรงผลักดันที่ดี เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนแบบเป็นแบบ unity เป็น community จริง ๆ แล้วก็เรื่องตัวเต็งนะคะ อยากบอกว่า yes cheer for us แต่ช่วยเชียร์ให้ผู้หญิงตั้ง ยี่สิบห้า คนด้วยนะคะ because ทุกคนสวยมากปีนี้ แล้วก็ทุกคนมีสมองเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับแพรวนะคะ ก็เหมือนที่น้องพูดไปเลยค่ะว่าไม่จริง ๆ แล้วทุกคน สามสิบ คนนะคะเอ่อผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ทุกคนมีความสามารถนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้ว ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้มง เพราะฉะนั้นเอ่อการที่ได้รางวัลนี้มาถามว่าเราก็happy ในระดับหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้มันคือก็ถือว่าเราเริ่มหนึ่งด้วยกันเนาะเพราะว่าการได้
อืม
ห้า คนสุดท้ายก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็น ห้า คนสุดท้ายบนเวทีอีกเหมือนกัน แล้วก็สำหรับในเรื่องของการที่พอได้รางวัลนี้มานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่ามันคือแรงผลักดันที่ดีเหมือนทุกคนเลย แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ เราใช้ระยะเวลาเราใช้เวลากับตัวเองพัฒนาตัวเองมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่จะทำให้เราเนี่ยทำทุกวันหลังจากนี้ให้ดีที่สุดเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
สุดท้ายอยากให้ฝาก
แฟนๆตามเชียร์หน่อย
ก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะ ตามเชียร์พวกเราได้นะคะ ที่เวที Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ พิเศษมากๆ เรามีการโหวตด้วยนะคะ ก็ฝากโหวตให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ผ่านที่ดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจันตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดนะคะ กดโทรออกค่ะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมหมายเลขของเอมนะคะ แปดสิบสอง ค่ะ
ของด้า เก้าสิบเจ็ด ค่ะ ให้หวยไปแล้วก็โหวตให้ด้าด้วยนะคะ
จริงเหรอไม่ซื้อเลยอ่ะ
เก้าเจ็ด
Oh my god
ยี่สิบหกนะคะ ช่วยโหวตให้ด้วยนะคะ full stop ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะคะ สาวงามทั้ง สามสิบ ท่านค่ะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ โหวตให้กับพวกเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกด ยู เอส เอส ดี เนาะ True ไอ ดี แล้วก็ True Money Wallet ค่ะ แล้วเดี๋ยวนอกจากนี้ค่ะ เราก็จะมีรอบ Wild Card ด้วยนะคะ ยังไงแฟนคลับของใครก็ช่วยโหวตกันนะคะ เพื่อที่จะให้แฟนคลับของเออให้คนที่คุณชอบเนี่ยได้เข้ารอบลึกๆต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ